บริษัทโมตุลประเทศไทยจำกัดภายใต้โมตุลเอเชียแปซิฟิกผู้นำด้านการผลิตน้ำมันเครื่องและน้ำมันหล่อลื่นชั้นนำของโลก เดินหน้าเจาะตลาดน้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์ ส่งผลิตน้องใหม่ โมตุล สามร้อย วี น้ำมันหล่อลื่นนวัตกรรมระดับโลก เอกสิทธิ์เฉพาะเทคโนโลยี ESTER Core ให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มสมรรถนะ ยืดอายุการใช้งาน พร้อมช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ปกป้องเครื่องยนต์ตลอดระยะเวลาการเปลี่ยนถ่าย ตอบโจทย์กลุ่มมอเตอร์สปอร์ตและรถจักรยานยนต์ใช้งานประจำวัน ตั้งเป้ายอดขายโดยรวมเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในในตัวน้ำมันโมตุล สามร้อย วี นะครับ ก็อาจจะเคยมีการขายในอดีต แต่อาจจะไม่ได้โดยตรงจากโมตุลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสดี เพราะว่าผลิตภัณฑ์ได้รับการ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์พัฒนาพวกเรื่องสูตรการผลิตต่างๆ จากฝรั่งเศส พร้อมกันทั่วโลกนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประสบการณ์พร้อมกันทั่วโลกครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย
เห็นบอกว่ามีเทคโนโลยี Ester Core ค่ะเทคโนโลยีนี้มันมีสมรรถนะที่ทำให้น้ำมันเครื่องมันพิเศษกว่ารุ่นอื่นยังไงบ้างอะ
ครับ จริงๆ Ester Core มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆของรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อทำให้ผู้บริโภคได้รับการปรับปรุงในเรื่องของทาง โอ อี เอ็ม ผู้ผลิตต่างๆด้วยทั้งสเปคต่างๆของ JASO แล้วก็เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ก็จริงๆเป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ เหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ ทั้งงานแข่งแล้วก็งานการขับขี่แบบชีวิตประจำวันโดยทั่วไป ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบครับ จริงๆมันก็ลิงก์กับเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆ ที่บริษัทก็เป็นบริษัท global นะครับระดับโลก เราต้องการที่จะ มุ่งเน้นในเรื่องของการลดเรื่องของโลกร้อนและเรื่องของการรักของธรรมชาติของบริษัทนะครับ ซึ่งเราก็มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็น packaging ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อให้มีการลดการใช้พลาสติกในโลกของเรานะครับ เพื่อความ ปลอดภัยของโลก แล้วก็เรื่องของการใช้พลาสติก ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยปลอดภัยต่อโลกเท่าไหร่ โมตุลเราเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่เมื่อสัก สองถึงสาม ปีก่อนที่เราเปิดบริษัทขึ้นในประเทศไทยนะครับ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันมอเตอร์ไซค์ซึ่งซึ่งเป็นสินค้าที่เป็น flagship ของของบริษัทอยู่แล้ว แล้วก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีสอง สอง digit นะก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ เราก็จะมีอย่างแรกก็คือเราก็มีการอัปเกรดตามที่ฝ่ายเทคนิคเขาแนะนำเลยนะครับ ว่าสินค้าโดยเฉพาะกลุ่มสังเคราะห์แท้แล้วก็กึ่งสังเคราะห์เรามีการอัปเกรดขึ้นตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ทันกับผู้ผลิตและความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะใน คิว สี่ ก็อาจจะมีสินค้าใหม่ๆออกมา แล้วก็ยอดขายก็ยังคงได้รับ เอ่อ forecast ที่ดีจากลูกค้าทั้งทางตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภคครับ ก็ถ้าพูดถึงแบรนด์โมตุลเนี่ยถ้าไม่มี สามร้อย วี ก็เหมือนไม่มีโมตุลครับเราเปิดมา สาม ปีแล้ว ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีการพัฒนาสูตรใหม่ทั่วโลก ก็อยากจะฝากผู้บริโภคทุกท่านนะครับ แล้วก็ดีลเลอร์ผู้ขายทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนสินค้าดีๆนะครับ อย่าง สามร้อย วี ซึ่งเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของโมตุลนะครับ ให้ดีอย่างที่ดีอย่างเสมอมาแล้วก็ดีตลอดไปนะครับผมขอบคุณนะครับ